ตำรวจน้ำจังหวัดสตูลนำเรือตรวจการเข้าเก็บร่างผู้เสียชีวิตชาวโรฮิงญาลอยกลางทะเลใกล้กับเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลเมื่อวานนี้จำนวนสองคนต่อมาศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองคนซึ่งลอยอยู่บริเวณอ่าวมะขามฝั่งด้านใต้ตะวันตกของเกาะเจ้าหน้าที่จึงนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนส่งโรงพยาบาลสตูลให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าสองศพแรกที่พบลอยใกล้กับเกาะตะรุเตาเป็นเพศหญิงอายุประมาณ สิบสาม ปีและ สิบหก ปีค่ะทั้งคู่เป็นผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาเนื่องจากว่าในร่างของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่พบบัตรประจำตัวผู้ลี้ภัยซึ่งก็เป็นหลักฐานยืนยันสถานะผู้ลี้ภัยจากประเทศเมียนมา ส่วนอีกสองศพที่พบลอยอยู่บริเวณอ่าวมะขามฝั่งด้านใต้ตะวันตกของเกาะเป็นผู้ใหญ่เพศชายหนึ่งคนแล้วก็เด็กชายอายุประมาณ สิบสอง ปีอีกหนึ่งคนนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้พบร่างชาวโรฮิงญาลอยกลางทะเลในเขตน่านน้ำไทยแล้วมีรายงานว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียได้ตรวจพบชาวโรฮิงญาจำนวนห้าคนลอยคออยู่ในทะเลเขตมาเลเซีย บริเวณแหลมชินชินเกาะลังกาวีก็แยกเป็นผู้รอดชีวิตสี่คนและก็ร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนค่ะ ต่อมาหน่วยงานด้านความมั่นคงมาเลเซียก็ได้สอบปากคำผู้รอดชีวิตก็ทราบว่าทั้งหมดนั้นได้เดินทางมากับเรือหนึ่งลำจำนวนประมาณสามร้อยคนเมื่อเรือแล่นมาถึงบริเวณน่านน้ำไทยมาเลเซียฝั่งจังหวัดสตูลก็มีเรือสามลำเข้ามาแล้วก็รับแยกขึ้นเรือลำละหนึ่งร้อยคนและเรือก็เกิดอับปางหนึ่งลำบริเวณแนวเขตชายแดนไทยมาเลเซียใกล้กับเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลค่ะ ล่าสุดนายสักระกปินการผู้ราชการจังหวัดสตูลสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งกองทัพเรือตำรวจน้ำศรชลอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาและหน่วยงานด้านความมั่นคงชายฝั่งเร่งออกปฏิบัติการค้นหาทั้งทางน้ำและทางบกโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งด้านใต้ของเกาะค่ะเพื่อที่จะค้นหาผู้สูญหายหรือผู้ที่อาจที่จะลอยมาติดชายฝั่งค่ะ